ใจที่มันเข้มแข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา ด้วยกีฬาจะพาชีวิตข้ามขีดขวากน้ำและอันตราย ฝึกใจให้แกร่งให้แรงกำลังอยู่ตัว พวกเราไม่กลัวไม่เกรงเพศภัยและอันตราย Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger
ตอน พรสวรรค์หรือพรแสวง
อีกแล้วเหรอ ทำไมมันปราบไอ้พวกสปอร์ตเรนเจอร์ได้ยากเย็นอย่างนี้นะ
เขาว่าถ้าป่านนี้องค์นางพญาได้ร่างเนี่ยไอ้พวกนั้นคงจะซีแหงไปแล้วแน่นอนนะครับ
นี่แล้วเจ้านาคามันมัวไปทำอะไรอยู่ล่ะ ป่านนี้ยังตามหาร่างไม่เจออีกอะ
ตามหาไม่เจอ หรือว่าไม่ตามหาก็ไม่รู้นะท่าน
หมายความว่ายังไงฮะ
ก็ จากที่ข้าทั้งสองสังเกตเนี่ยรู้สึกว่านาคา มือขวาขององค์นางพญาจะแอบเก็บร่างไว้เองซะมากกว่านะครับ
มันกล้าท้าทายพลังข้าขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ก็ตอนนี้ เขาได้รับพลังจากองค์นางพญามากมายเหลือเกินนี่ครับ อาจจะทำให้เขาหลงตัวเอง เหิมเกริมขึ้นมาก็เป็นได้
ถ้าเป็นอย่างนั้น พวกเจ้าสองคนก็รับพลังไปให้เท่าๆกับเจ้านาคาก็แล้วกัน
อืม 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 อิ่ม
แล้วจำไว้นะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยไม่เช่นนั้น ไม่ต้องกลับมาให้ข้าเห็นหน้าอีก
ครับ
ครับ
องค์นางพญา
องค์นางพญา
<laughs> คราวนี้จะได้เห็นกันว่าใครท้าทายพลังของข้ามันจะเป็นยังไง เออ
คุณเจนี่ครับ ผมว่าคุณอย่าเพิ่งรู้จะดีกว่านะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันค่อยยังชั่วแล้วล่ะ แล้ว ที่นี่เอ่อ
ห้องพักผมเองครับ รับรองว่าปลอดภัยเชื่อใจได้ครับ <laughs> คือผมไม่รู้จะพาคุณไปที่ไหนอ่ะ หลังจากที่คุณ แล้วคุณก็สลบไปครับ
แล้ว คุณทำอย่างนี้คุณไม่กลัวฉันเหรอคะ
ผมจะกลัวคุณเรื่องอะไรล่ะครับ
ขนาดตัวฉันเองยังกลัวตัวเองเลยอะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คุณเชื่อผมนะครับ ว่าทุกอย่าง ชะตาได้กำหนดเอาไว้แล้ว เมื่อความจริงปรากฏนะ เดี๋ยวคุณก็จะคลายความกังวลไปเองครับ
คุณเนี่ย ทำให้คนสบายใจเก่งจังเลยนะคะ
หลังจากที่ผมได้ผ่านอะไรมาหลายอย่าง ประสบการณ์ได้สอนผมว่า ถ้าเรามองโลกในแง่ดี อะไรๆมันก็จะดีไปเองแหละครับ
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอยู่กันนะ
นั่นน่ะสิ
โอ้โอ้ วันนี้เรามาขัดจังหวะใครหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย ไม่มีอะไรเพื่อนกันน่ะ
เหรอ
เออนี่เพื่อนเราชื่อเจนนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจนนี่ เจนนี่เจ้าสะนี่
ยู ราชินีผีเสื้อ ยู
รู้จักกัน
เป็นไงบ้าง
เอานี่รู้จักกันด้วยเหรอครับเนี่ย
อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะเป็นศัตรูกันจ้ะ
แล้วก็มาผูกพันกลายเป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นไงมั่งอะสบายดีไหม
ไม่เจอกันนานมาก
นั่นน่ะสิ
เป็นปี
ใช่
เรื่องน่าติดตามขนาดเนี้ยอยากรู้สิ เจนนี่นี่บอลมี เทน คนนี้รู้จักกันแล้ว
รู้จักแล้ว
นั่งคุยอะไรกันเนี่ย
อ๋อ
คุยอะไรกับเพื่อนเราเนี่ยไอซ์ฮะ
โอ๊ย
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ไม่รีบไปใช้ความโกรธของเจ้าทำลายมนุษย์
ท่านก็เห็น หนูบาดเจ็บอยู่
เป็นไปได้ยังไง สปอร์ตเรนเจอร์มันต่อสู้อยู่กับฮิตเดอะแจ็คพอตไม่ใช่เหรอ
หนูเนี่ย ไม่ได้โดนสปอร์ตเรนเจอร์ทำร้ายหรอก
อ้าว แล้วมันเป็นใคร มีพลังอำนาจมากกว่าเจ้าได้ยังไงกัน
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร รู้แต่ว่าเป็นผู้หญิง เขามีพลังอำนาจมากเหลือเกิน ท่านโทซ่า หนูไม่อยากเป็นคนขี้โมโหอีกแล้วนะ มัน มันทรมานหนู
อย่าแม้แต่จะคิด กลับไปเป็น monster ดีแองเกอร์แล้วทำลายมนุษย์เดี๋ยวนี้เอาพลังความชั่วไป ไปได้
รับบัญชาท่านโทซ่า
ดี <laughs> มันต้องอย่างนี้
พี่ดัก พี่ดักพี่ดักวันนี้ไม่ไปซ้อมแล้วเหรอพี่
ไม่ไปหรอกขี้เกียจอะ แต่ฉันไม่ต้องซ้อมอะไรมากหรอกฉันเก่งอยู่แล้ว
แต่พี่เทงเขาบอกว่า
พอเลยความสามารถด้านกีฬามาจากพรสวรรค์เพียงส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่เหลือน่ะมาจากการฝึกฝนใช่ไหมล่ะอะไรก็พี่เทนพี่เทน พรสวรรค์ของฉันน่ะมันไม่ต้องแสวงแล้ว อย่างแกได้ไปซ้อมเถอะไปไปดิ
<laughs> คิดแผลงๆอย่างนี้เหรอ เสร็จเราสิ
พวกมนุษย์อยู่ไหนนะเนี่ย
เมื่อคืนฝันว่านอนไม่หลับง่วงจังเลย
มีของเล่นสนุกสนุกอีกแล้วไปเลย
ไฟจอดไฟจอด
มีอีกเหรอนี่แน่
เหน็บขาดวิตามินบี
หนีไม่พ้นหรอกนะ
ไปกวาดที่บ้านพี่หน่อย ไปกวาดที่บ้านพี่หน่อย ใครขวางตาย ข้าจะทลายแล้วก็ทำลายทุกอย่างของมนุษย์
ที่บอกว่าเป็นศัตรูกับเจนนี่ ก็เพราะว่าเคยเป็นคู่ปรับกันสมัยแข่งว่ายน้ำก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ
แหม เรียกซะน่ากลัวใช่นะคะ อย่างเนี้ยเขาไม่เรียกศัตรูเล่นกีฬาอะไรเนี่ยเขาเรียกแค่คู่แข่งแค่นั้นแหละค่ะ
<laughs> ก็น่าน่ะสิก็เพราะว่ากีฬานี่แหละแข่งกันไปแข่งกันมาก็เลยสนิทกันไปเลย
แหมคุณไอซ์หน้าตาดูมีความสุขจังเลยนะพูดถึงเจนนี่เนี่ย
ใช่ ดูสิดูสิ
เพื่อนกันน่า
แถวบ้านเขาเรียกว่าร้อนตัวนะเนี่ย
ถูกแล้วล่ะ
คิดมากไปได้
ดัก ทำไมมาหลบมุมอยู่นี่เนี่ย ไม่ซ้อมแบดหรือไง อีกไม่กี่วันก็จะแข่งแล้วนะ
จะซ้อมทำไมนักหนาล่ะพี่ พี่ก็รู้ว่าผมน่ะเก่งอยู่แล้ว พี่ก็รู้ว่าผมมีพรสวรรค์ คนมีพรสวรรค์น่ะไม่จำเป็นต้องฝึกซ้อมหรอก
โอ้โห
ดัก พรสวรรค์ของคนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เราก็ต้องฝึกฝนนะ
อืม ดูอย่างนกสิคะน้อง มีปีกก็จริงแต่ถ้าสู้ไม่ได้ฝึกฝนน่ะแล้วมันจะบินได้ไหมล่ะ
บินได้สิพี่ สวรรค์ให้มาแล้วอะทำไมจะบินไม่ได้อะ เอาหน้าผมว่าพวกพี่อย่ายุ่งดีกว่านะเอาเป็นว่า ถ้าแมตช์นี้ผมแพ้ผมให้พวกพี่ย้ำผมได้เลยดีกว่า เซ็งไปเล่นที่อื่นดีกว่า เสียมาที่
เทน นายต้องเตือนน้องคนนี้อย่างใกล้ชิดแล้วนะ การคิดแบบนี้อาจถูกพวกนั้นครอบงำได้ง่ายๆ
ครับด็อกเตอร์
มี monster ออกอาละวาด รีบปฏิบัติการด่วน
ไปพวกเรา
ไปสิ นะคะ จะบอกให้เจนนี่ฟังได้หรือยังว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง สัตว์ประหลาดผู้นั้นคือใคร แล้วเธอน่ะทำงานให้ใคร
ฉันขอโทษ เอิม ฉันไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่สัญญากับเธอเอาไว้อะ
จะยังไงก็ตามนะนาคา เธอต้องเล่าเรื่องนี้ให้เจนนี่ฟังทั้งหมด เจนนี่เองก็อยากรู้เหมือนกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเจนนี่ โอ้โห งึกงึกงักงักขอบอกงึกงึกงักงัก โกรธโมโหทำลายล้างคืองานของข้าดีแองเกอร์
แต่ว่าโลกนี้ไม่ต้อนรับ monster อย่างเจ้า
โอ้โห มากันแล้วเหรอผู้พิทักษ์โลกมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไป
พวกเรา แปลงร่าง
Sport Change
Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger Sport Ranger เรารวมตัวสู้ตาย Sport Ranger ฝึกใจให้แกร่งให้แรงกำลังอยู่ตัว พวกเราไม่
พลังแห่งความมุ่งมั่น Boxing Red
เกรงเพ
พลังสร้างสรรค์แห่งปัญญา Soccer Yellow
พลังแห่งความฉับไว Tennis Green
พลังแห่งความเร็วพริ้วไหว Swimming Blue
พลังแห่งความอ่อนโยนยิมนาสติก Pink
กายไม่เคยหวั่นไหว
โอ้โห มาเลยมาเลยลงมาเลย นี่เพื่อนพ้องพร้อมนะมาสนุกกันเถอะเรา
มาเลย
ลุย
โอ้ย นี่
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหเจ๋งกวาดลานโอ้ย
โอ้โหแหมเท่ซะไม่มีเลยนะจ๊ะเนี่ย
ได้ละหนึ่งดอก
นี่นี่นี่
อะไรอ่ะ
นี่นี่ไง
โอ้โหสะกิดเตะซะอย่างนั้น
ล็อกได้
โอ้โหเต็มหน้า มาช่วยแล้วนี่นี่โอ้ยจะกิ้วจะกิ้วนี่โอ้ย
มามาเข้ามา
นี่นะนี่
เอาละเอาละไม่ไหว สู้ต่อไปเจ็บ
เรา
ระวังนะ
ลุยเลย
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยไอ้พวกนี้มันต้องระดับข้า จะเอาเจนนี่ไปเป็นร่างให้นางพญาอย่างนั้นเหรอ
ส่วนเรื่องพลังที่เกิดขึ้นกับเจนนี่ ฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มิน่า องค์นางพญาถึงต้องการร่างเจนนี่มากขนาดนั้น แต่เจนนี่ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำอันตรายเจนนี่ได้เป็นอันขาด
แต่นางพญานั่นน่ะพลังเยอะมากเลยไม่ใช่เหรอ เธออาจจะเป็นอันตรายนะนาคา
ฉันจะพาเธอหนีไป ไปให้ไกลจากพวกนั้น ฉันจะเอาชีวิตของฉัน ปกป้องเธอเอง
นาคา
โอ้แม่ หวานกันจริงๆเลยนะ
นี่พวกท่านมาทำอะไร
อืม องค์นางพญามีคำสั่งให้พวกข้ามานำร่างเจนี่ไป
นี่พวกแกทรยศฉันเหรอ
อือหือ
นี่แกจะกล้าทรยศองค์นางพญาได้เลย
อืม
นี่
ฮะฮะฮะ เฮ้ย นี่นะ ยากหน่อยนะนาคาเพราะตอนนี้พวกข้ามีพลังเท่ากับเจ้าแล้ว
ฮะ
อืม อืม เป็นไง
เป็นอะไรมากไหมอ่ะ
แน่อซออซอ ฉันรอวันนี้มานานแล้ว
เป็นไงจ๊ะเป็นไงจ๊ะลูกหล่อนี่ ได้ไหมได้ไหม แหม เป็นไงจ๊ะขอหอมหน่อยโอ้ย เฮ้ย เจอดีแน่แน่เข้ามาเลยเข้ามาอะจืออะจือ สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม นี่แน่นี่เป็นไงโอ้โอ้
พวกเราใช้พลังสตาร์เกตกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนเรด ให้โอกาสน้องเขาก่อนดีกว่านะ
ไงน้อง มีความสุขดีไหม ที่ใช้อารมณ์มาอยู่เหนือสติจนตัวเองต้องกลายเป็น monster อย่างนี้
อารมณ์รุนแรง ไม่ได้ช่วยตัดสินปัญหาที่เกิดขึ้นได้หรอกนะปอน สติ สมาธิและปัญญาต่างหาก ที่จะช่วยแก้ปัญหาและนำทางออกในทุกๆเรื่องมาให้
ลองคิดดูสิ เราโกรธ เราโมโหที่เพื่อนชนะเรา แล้วมีประโยชน์อะไรล่ะ
ถ้าเราเปลี่ยนจากโกรธเพื่อน มาเป็นพยายามฝึกซ้อมฝีมือให้ดีขึ้นล่ะจะดีกว่าไหม เพื่อนก็ยังรักเรา แถมทักษะในกีฬา ก็จะพัฒนาไปพร้อมๆกัน
มา กลับเนื้อกลับตัวซะ มาปอน โอกาสที่เราเริ่มต้นใหม่นะ ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
ปอนจะกลับตัวกลับใจจ้ะ
วันนี้ เป็นวันที่ตำแหน่งจะกลับคืนไปของข้า ลาก่อนนาคาเฮ้ย
ก็ลองทำอะไรนาคาดูสิ
จะ
ลุกขึ้นมา
เบรกเกือบไม่ทันเฮ้ย
ร่างของฉันก็จะแหลกไปด้วย
อืม
และดูสิ นางพญาของพวกแกสองคนน่ะจะว่ายังไง
อืม
เอาสิ
แบบ
มาเลย
ถือนานแล้วนะร้อนแล้วนะร้อนแล้วนะ
สิ
ร้อนนะเว้ย ทนไม่ไหวแล้ว
ไปนะคะ อย่านะ ไป
โถ่ย
แต๋วแตกเจ็บใจนักถ้านางเจนนี่ไม่ขวางไว้ไอ้นาคาเสร็จฉันแน่
หยุดฉุนเฉียวได้แล้วท่านเทวราช ตอนเนี้ยเรามาคิดหาวิธีหาตัวเจนนี่กลับไปหาองค์นางพญาดีกว่า
จะหายังไงเล่าก็มันหนีไปแล้วอะ
หายังไงก็ต้องหา จำคำสั่งองค์นางพญาได้ไหม
ถ้าทำไม่สำเร็จไม่ต้องกลับมาเลย
ครับและนี่ก็คือการแข่งขันกีฬาแบดมินตันเพื่อคัดตัวนักกีฬาของสถาบันครับ เอาละครับตอนนี้ทั้งคู่ โอ้โหฝีมือสูสีกันมาก
นี่
จะเป็นยังไงบ้างครับเรามาชมกันนะครับ
นี่
เย้ อ๋อเฮ้ยอ๋อ โอ้โห เยอะอ๋อ รับไม่ได้สักลูกเลย
โอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะไม่ได้เรื่องเลย
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ เกม
พักครึ่งแรกแม็กคะแนนนำดักอยู่ครับ
พี่ดักพี่ดักน้ำน้ำน้ำเป็นไงพี่พรสวรรค์ของพี่อ่ะ
เออนะ เดี๋ยวพรสวรรค์ฉันก็มาเองละ
เหรอ
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
สุดมันโน่
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ล่ะ รู้ว่ามีพรสวรรค์ มันต้องฝึกซ้อมจริงๆอะ ฮะ
<laughs> ซ้อมซ้อมซ้อมพูดตอนนี้มันจะทันเหรอไอ้หนู
แกเป็นใครอะ ไปนะไป เออฮะ
<laughs> ใจเย็นๆน้องดักพี่มาดีพี่รู้ว่าน้องกำลังเดือดร้อนพี่ก็เลยมีของดีมามอบให้ไง
ของดีอะไรอะ ฉันไม่เอา
อืมอ้าวไม่เอาแล้วน้องจะยอมแพ้การแข่งขันอย่างนั้นเหรอฮะ
ฮะ ฉันเก่งอยู่แล้ว แค่รวบรวมสมาธิแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวพรสวรรค์ฉันก็กลับมาแกไม่ต้องยุ่ง
แน่ใจเหรอที่พูดออกมาน่ะ ไม่เอานะ ในเมื่อพรสวรรค์ของน้องมันไม่โผล่ออกมาสักทีแล้วทำไมน้องไม่ใช้วิธีเร่งพรสวรรค์ให้มันออกมาล่ะฮะ ว่าไง
เร่งเหรอ เร่งยังไงอะ
ก็นี่ไงสเตียรอยด์ หม่ำปุ๊บพรสวรรค์โผล่ปั๊บ ชนะการแข่งครั้งนี้ไปเลยโดยไม่ต้องซ้อมให้เหนื่อยให้เมื่อยเปล่าๆโอ้แน่นอน
เก่งโดยที่ไม่ต้องฝึกซ้อมด้วยเหรอ
<laughs> นี่คิดเอาละกันนะไม่ต้องซ้อมให้เมื่อยเหนื่อยฟรีๆแถมได้ออกไปเที่ยวเตร่หรืออยากจะนอนเล่นเกมอยู่บ้านให้สบายใจก็ได้เพียงแค่น้องยอมรับสิ่งที่พี่จะมอบให้เท่านั้น
ดักจะตกหลุมพรางโดนโทซ่าครอบงำจนกลายเป็น monster หรือไม่ สปอร์ตเรนเจอร์จะมาช่วยดักไม่ให้ตกอยู่ในวังวนของด้านมืดได้หรือเปล่า แล้วนาคาล่ะจะพาเจนนี่พ้นเงื้อมือของนางพญาได้ไหมโปรดติดตามชมสปอร์ตเรนเจอร์ในตอนต่อไปนะครับ